สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะมื้อนี้เจพัดก็ได้มาอยู่ที่วัดกุดแห่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้มาตามตัวเลขทางวัดกุดแห่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะเป็นเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็นี่เด้อค่ะ อยู่วัดกุดแห่เนาะค่ะเจพัดก็ได้มาวัดกุดแห่เนาะค่ะเนาะได้มาสัมผัสบรรยากาศนะคะเนาะเดี๋ยวเจพัดก็จะพาเข้าไปทางในหาตัวเลขเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะนั่นคือบรรยากาศเนาะค่ะเนาะจระเข้นะคะจระเข้ที่เพิ่นสร้างเนาะค่ะเนาะนั่นทางนั้นคือศาสระนะคะ ที่ว่าศาลาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะศาลาริมน้ำเนาะค่ะเนาะนั่นเนาะค่ะเด้อนี่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเฮาก็ไปติดตามตัวเลขทางในวัดเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
สามศูนย์นี่ก็มาแห้งมาแห้งมาแห้ง
ครับทางวัดเพิ่นนิมนต์ฉันเพลเด้อ
สามสิบล้านบ่แน่
สามสิบล้านเอาไปติสามสิบล้านเอาไปสามศูนย์เนาะค่ะมาแห้ง
แห้งค่ะ
เลขอยู่คันนี่เนาะค่ะเนาะโหดเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะเนาะตัวเลขอยู่ฟักทองเด้อค่ะ
จับมาแบบบนจับมา
ทางช่องเพิ่นพระอาจารย์ก็ได้บอกนะคะเพิ่นเอาไปคนละสามสิบล้านนะคะเพิ่นว่าจับเอาความบอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเด้อค่ะผลไม้ที่เพิ่นผู้ใดเห็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
มีแต่สายบุญไปถ่ายรูปตรงเทียนนะคะ
ครับสี่ศูนย์นะครับห้าเจ็ดเก้านะครับ เลขสามตัวนี่ห้าเจ็ดเก้านี่นะครับอันนี้ห้าเจ็ดเก้านะครับ อันนี้สี่ศูนย์นะครับ
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์อยู่หน่วยกล้วย
ทั้งล่างนะครับเด้อ
อยู่หน่วยกล้วยก็มีนะจ๊ะ
แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ
มีแต่เลข
อู้ยแปดเจ็ดมีแตะเลขนี่แหละ
ดีนะครับ
นี่เด้อค่ะ
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สี่ศูนย์
อยู่หน่วยกล้วยก็มีเด้อจ้ะ
หมุนหมุนหมุน
หน่วยกล้วย
อนุญาตหมุนเด้อครับห้าเจ็ดเก้ากับสี่ศูนย์นะครับตัวเลขลูกฟักทองนะครับ ครับ ห้าเจ็ดเก้า
ฟักทอง
สี่ศูนย์นะครับ
เด้อค่ะ
สี่ศูนย์กับห้าเจ็ดเก้าครับเป็นไปตัวหนึ่งกับสี่แม่นสี่หนึ่งเด้อครับ
สี่ศูนย์กับห้าเจ็ดเก้านะครับเลข ลูกฟักทองนะครับ
ลูกฟักทองมือนี่
เจ็ดเก้าครับ
เด้อค่ะผู้คนกับเขามาหลาย
ได้บอกบุญมายังพี่น้องนี่ครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ พระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปหน้าตักกว้างห้าเมตรเก้าสิบ
อยู่วัดไหนครับอยู่วัดไหนครับ
วัดป่าพิสารสุทาวาสวัดหลวงปู่สมนี่ครับที่พระอาจารย์เกจิระดับ
จับจุดได้แล้วค่ะ
ครับ
กว้างห้าเมตรเก้าสิบ
กว้างห้าเมตรเก้าสิบ
กว้างกว้างห้าเมตรเก้าสิบหาเก้าศูนย์
ศูนย์โอ้บ่เป็นเพิ่นที่ให้เป็นพิ
ก็เลยถามว่าปู่จักปีก็สิสร้างเสร็จห้วย มันสิจักปีบ่ว่าซั่น สิหมดประมาณจักล้านละปู่สิบ่ห้าหกล้านพุ่นบ่ว่าซั่นเด้ ประมาณสักห้าหกล้านพุ่นละว่าซั่นเด้
โอ้ยหาหก
หก
เลข
หาหก
รถ
หกครับศูนย์เก้านะครับ
หาหกหาเก้าศูนย์เนาะค่ะ
เก่าพระอาจารย์พระเกจิอาจารย์
ปู่ว่าเราเว้านี่
เพิ่นสิจับเอา
เราบ่ได้บอกเลขนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาจับเอาเนี่ยเลขอาจจะออกใส่คำเว้าเรานะครับ
ส่วนมากที่โซกกันน้ำน้ำเพิ่นคือจับจังสี่แม่นบ่คะน่ะอันนี้คือ
บางสองสามวันพันแต่ให้เราเจิมรถให้ ป้ายทะเบียนห้าหกห้าสองออก
ห้าห้าสอง
ห้า
ห้าหกห้าสองสิ
ห้าหก
กับห้า
สามตัวตรงทั้งสอง
เจิมคันไหนออกคันนั้นนะครับหลวงปู่
ตัว
หลวงปู่สม เจิมคันไหนออกคันนั้นกันคุณว่า วัดวัด
ดงไร่นี่ครับ
บ้านดงไร่
หนองโพคำ
เพื่อพิบูลรักษ์
ใช่
จังหวัด
ตำบลหยังก็จ้ะ
ตำบลบ้านแดง
ตำบลบ้านแด
โอ้ ตำบลดอนกอย
ตำบลดอนกอยบ่จ้ะ
จ้า
อ๋อ
มันอยู่ใกล้บ้านเจ้า
วัดวัดอีหยังก็จ้ะวัด
อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ
วัดพิสาร
สุทธาวาส
วัดป่าพิสารสุทธาวาส
ไล่มามาทาง
ตำบล
บ้านหนองโพ
ศูนย์เก้าสามศูนย์ห้า
ค
บ้านหนองโพค
โทรเลยก็ได้นะครับ
ำตำบลดอนกอย
ตำบลดอนกอย
อำเภอพิบูลรักษ์
อำเภอพิบูลรักษ์ที่เพิ่นสีสร้างนี่บ่จ้ะมื้อมื้อใดก็จ้ะที่เพิ่นสิที่เพิ่นสิอัน
อันนี้ห้าเป็นผู้ไปถาม
ไล่มาได้เลยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะร่วมสร้างอุโบสถที่วัดกุดแห่ก็ทักแชท add ไลน์มาศูนย์เก้าสามศูนย์ห้าสามสี่ศูนย์เจ็ดสี่ก็ได้คือกัน
แต่ว่าเราว่าอีกจักสิบ่ห้าหกปีพุ่นบ่
คิดว่า สิหมดหลายปานใดผู้ ไม่สิบ่หาหกล้านคุณบอกว่าซั่น
ห้าหกล้าน มื้อมื้อใดก็จ้าที่เพิ่นสิเฮ็ดบุญนะจ้า
อ่าเพิ่นสำหรับถามแกเพิ่นก่อนเพิ่นกำลังติดสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่
อ๋อจ้า จ้า
เดี๋ยวนี้เขาก็ได้แค่แค่เสานะครับ
อ๋อจ้าจ้า
ได้แค่เสาก็เลยบอกบุญ
เอฟ ซี
บอกบุญ เอฟ ซี เนาะค่ะ
ฝากมายังคุณจูชาบเอ่อคุณจูลาบโชคไพศาลนะครับซึ่งลูกสาวเราก็ได้โทรไปหาแก
เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งอันนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งผลไม้เนาะค่ะ
สร้างร่วมแปลงพระพุทธรูปที่วัดป่าพิสารสุทธาวาสวัดเป็นกุศลครับแอดแอลล่ามาทางแกนหน้ามาเลยครับ
ห้าศูนย์ห้าเจ็ดเก้าสี่สองครับตัวเลขมงคลอยู่นี่ครับ
ห้าเจ็ดห้าสี่
ลูกหนึ่งเป็นยังครับ
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์
นี่แหละครับ
ใส่อันใส่อันตัวหาเจ็ดเก่าพอพอหมุนดูหมุนไม้เบิ่งเบิ่งดูหมุนไม้ทายดู ตัวใด
มีลอตเตอรี่ก็ไปหยิบไปเลยครับ
นี่ติ ตัวนี้ตีหาเจ็ดเก่าขอโทษด้วยจ้ะก็หมุนให้แน่
ครับมีรางวัลครับมี
หาเจ็ดเก้าตัวนี้น่ะเหรอ
ให้โศกขอโศกนี่ล่ะมันลงมากคักๆแล้วล่ะปู่เอ้ยเพิ่นให้คักๆแล้ว
ส่วนส่วนอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ก็จะเป็นหาศูนย์เนาะค่ะเนาะหาศูนย์หาศูนย์เด้อค่ะนี่
เขียนให้พ่อสี่สิบบาทเนี่ยเขาให้เห็นคัก
ลอตเตอรี่นะครับเด้อตัวนี้ห้าศูนย์ครับตอนนี้เพิ่นบ่มีเลขของน้ำมนต์นะครับในผลไม้
พ่อเดี๋ยวเด้อพ่อหลวงปู่เพิ่นหลวงปู่สุขเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปหาขอดี
ลงแจนข่อยบ่นอกบ้าน
ครับปิดปิดเลย
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยสาธุเป็นบุญเป็นบุญ
เป็นบุญ